สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอิญมีข่าวการปรับราคามาประชาสัมพันธ์กันค่ะ กับการปรับราคาแต่เหมือนไม่ได้ปรับราคากับผลิตภัณฑ์อินคาออยล์ชนิดหยดและแบบเม็ดค่ะ ปกติแล้วเนี่ยคุณซื้อแบบนี้กันอยู่ใช่ไหมคะ คือขวดละ 375 บาท ทั้งรูปแบบชนิดหยดและแบบเม็ด แล้วก็หากซื้อแค่ขวดเดียวหรือว่ากระปุกเดียวเนี่ยก็จะเสียค่าส่งอยู่ที่ 50 บาท เพราะไม่ถึง 3,000 ใช่ไหมคะ ก็จะตกอยู่ที่ 425 บาทค่ะ แต่ตอนนี้เราปรับใหม่คือ 425 บาท ราคาเดียว แต่ส่งฟรีค่ะ จ่ายเท่าเดิม เท่ากับว่าปรับในครั้งนี้เนี่ยเหมือนไม่ได้เป็นการปรับราคาเลยนั่นเองค่ะ พอเห็นภาพไหมคะ ยังค่ะ ยังไม่หมดไปต่อกันเลยค่ะ คุ้มยิ่งกว่าเดิมค่ะ ยิ่งคุณซื้อบ่อยก็จะยิ่งประหยัดเพิ่มค่ะ ปกติแล้วเนี่ยคุณจะซื้อเช่นผลิตภัณฑ์กาแฟแล้วกันค่ะ อยู่ที่กล่องละ 220 บาทใช่ไหมคะ อันนี้ก็ไม่ถึง 3,000 คุณต้องเสียค่าส่งอีก 50 บาท เป็น 270 บาท แต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณซื้อคู่กับอินคาออยล์หรืออินคาโอเมก้าออยล์เนี่ยฟรีค่าส่งเท่ากับว่าอะไรคะ ประหยัดค่าส่งไปอีก 50 บาทนั่นเองค่ะ เท่ากับว่าการปรับครั้งนี้คุ้มยิ่งกว่าเดิม หรือคุณจะซื้ออินคาออยล์คู่กับสินค้าอะไรก็ได้ คอลลาเจน เอ็นโปร สกินแคร์ของเราได้หมดเลยค่ะ ถ้าไม่ถึง 3,000 ซื้อกับผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเนี่ยก็จะฟรีค่าส่ง ก็คือประหยัดค่าส่งไป 50 บาท นี่ถือว่าเป็นการยกระดับรายได้ให้กับสมาชิกเพิ่ม และยังได้ฐานลูกค้าใหม่เพิ่มอีกด้วยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ มาดูชุดนี้นะคะ กับการคุ้มยิ่งกว่าค่ะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งประหยัดเพิ่ม ถ้าหากคุณซื้อชุดโปร 5 แถม 1 เนี่ยจะคุ้มมากเลยค่ะ ราคาต่อขวดเนี่ยก็จะถูกลงอยู่ที่ขวดละ 405 บาท คูณ 5 ใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ที่ 2,025 บาท และยังได้แถมฟรีอีก 1 ขวดด้วย ประหยัดเพิ่มไปอีก 425 บาทค่ะ และยังประหยัดค่าส่งไปอีก 50 บาทด้วย เพราะว่า 2,025 เนี่ยไม่ถึง 3,000 จริงๆแล้วคุณจะต้องเสียค่าส่งอยู่ที่ 50 บาท แต่อันนี้ไม่ได้เสียถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 225 บาทเนี่ย ก็ปรึกษาคนที่แนะนำมานะคะ จะได้ทราบคำตอบว่าจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 225 บาทเนี่ยจะต้องทำยังไงค่ะ ยังค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ไปดูโปรที่คุ้มยิ่งกว่านี้อีกนะคะ คุ้มแล้วคุ้มอีกจริงๆค่ะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งประหยัดเพิ่มค่ะ ถ้าหากซื้อชุดโปร 10 แถม 2 เนี่ย ก็จะถูกลงนะคะ อยู่ที่ขวดละ 395 บาทค่ะ 10 ขวดก็จะอยู่ที่ 950 บาท คุณยังจะได้แถมฟรีอีก 2 ขวดนะคะ เป็นไงคะ ประหยัดเพิ่มไปอีก 850 บาทนั่นเองค่ะ หรือใครที่บอกว่าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 550 บาท หลังจากที่ได้ 2 ขวดฟรีมาแล้วเนี่ย ต้องทำยังไง ทำการสอบถามคนที่ชวนหรือว่าแนะนำคุณมา เขาจะมีคำตอบให้กับคุณค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือความคุ้มค่าที่เรามอบให้กับทุกท่านค่ะ พอเห็นภาพไหมคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อตั้งแต่ขวดแรกก็คุ้มค่ะ ซื้อ 5 แถม 1 ก็คุ้ม ยิ่งซื้อชุดโปร 10 แถม 2 ยิ่งคุ้มไปใหญ่เลยนะคะ มาดูตามขั้นบันไดตรงนี้เลยค่ะ เลือกเลยค่ะว่าคุณอยากจะได้ความคุ้มค่าแบบไหน ไม่ว่าจะเป็น 425 ฟรีค่าส่งนะคะ ซื้อ 5 แถม 1 ตกอยู่ขวดละ 405 บาท และยังได้ฟรีอีกขวดด้วย แล้วก็ถ้าหากซื้อ 10 แถม 1 เนี่ย ก็ตกอยู่ขวดละ 395 ฟรีอีก 2 ขวด และนี่ก็คือการปรับราคายังไงเหมือนไม่ได้ปรับ เป็นการยกระดับรายได้ของนักธุรกิจ และที่สำคัญยังสามารถที่จะมีฐานลูกค้าที่ขยายมากขึ้น เร็วขึ้น และง่ายขึ้นค่ะ เติมความสุขให้ชีวิต Rich Happy